สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ใครที่เกิดราศีพิจิก หรือลัคนาราศีพิจิกนั้นก็ลองเข้ามาเช็คดวงคร่าวๆดู ว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ทั้งเดือนดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสเพราะว่าทำนายภาพรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ให้เฝ้าระวังในสิ่งที่ดวงบอกว่าไม่ดี และให้รีบกระทำรีบตักตวงในสิ่งที่ดวงให้คุณ ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จาก ดวงดาวเนี่ยก็พอจะแปลได้ว่าเป็นช่วงที่คุณนะคะ จะมีความขยันขันแข็งมากเป็นพิเศษในทุกกิจกรรมที่คุณกำลังทำอยู่ หรือในทุกกิจกรรมที่คุณกำลังดำเนินการอยู่ เป็นช่วงที่กระตือรือร้นมีความแอคทีฟนะคะเขาเรียกว่ามีความ ทะเยอทะยาน มีความเพียร มีความอดทนในสิ่งที่คุณกำลังดำเนินอยู่นะคะ ชาวราศีพิจิกช่วงนี้ต้องระวังนะคะ มีเรื่องให้อารมณ์คุณนั้น หัวร้อนมากขึ้นนะ มีโอกาสที่จะหัวร้อนได้ง่าย หรืออารมณ์มันหุนหันพลันแล่นมากขึ้น นะคะ มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกับคนใกล้ตัวหรือคนรอบข้างได้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปกราบสักการะหรือไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือไป โบราณ ไปสถานที่โบราณโบราณสถานที่เก่าแก่นะคะ เกิดขึ้น ดวงจะมีเหตุให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือทำอะไรดำเนินการใดๆนั้น จะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเรียกว่ามีเซนส์มีลางสังหรณ์ทำอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางทำอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองหนุนดวงชะตาอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะสำหรับชาวราศีพิจิก ดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสได้เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดกลับไปยังถิ่นฐานที่คุณเคยอยู่มาก่อนนะคะ หรือกลับไปพบเจอกับเพื่อนเก่าสังคมเก่า อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะแปลว่ามีโอกาสที่ สังคมเก่าๆเพื่อนคุณที่ขาดการติดต่อมานานเนี่ยอยู่ดีๆเข้ามาหาคุณเขาติดต่อเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสเจอกลุ่มคนเก่าๆกลุ่มเคยกลุ่มคนที่เคยรู้จักกลุ่มเคยกลุ่มคนที่เคยอยู่นะคะ หรือจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่ามีโอกาสที่ ความทรงจำเก่าๆบางอย่างมันจะหวนกลับคืนมานะคะ หรือมีโอกาสที่จะพบเจอ อดีตพบเจอคนรักเก่านะคะกลับคืนมาอยู่ดีๆคนรักเก่าทักมา เขาโทรมาหรือเขาติดต่อเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะมีความหัวดื้อหัวรั้นนะคะเป็นช่วงที่หัวแข็งด้วยนะคะแล้วก็อารมณ์ค่อนข้างที่จะร้อนหัวร้อนมากขึ้นด้วยเช่นกันอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังสำหรับคุณดวงยังบอกอีกว่าทำอะไรช่วงนี้มีศัตรูเกิดขึ้นเยอะนะมีคนมาคอยขัดขวางมีคนมาคอยเลื่อยขาเก้าอี้มีคนมาคอยเลื่อยขั้นเลื่อยเลื่อยตำแหน่งนะคะคือ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยก็จะมีศัตรูเด่นเกินไปก็จะเป็นภัยนะคะมีคนมาคอยเลื่อยในเรื่องของขั้นเลื่อยในเรื่องของตำแหน่งนะคะก็คือ มันไม่ให้เรามีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานทำอะไรมักมีคนอิจฉา นะคะ มีคน มีศัตรูเกิดขึ้นหรือมีสิ่งมาขัดขวางอะไรก็แล้วแต่หรือไปติดต่อประสานงานเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานก็มักจะไม่ได้รับการช่วยเหลือเท่าที่ควรเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะชาวราศีพิจิกดวงบอกว่าคุณมีโอกาสมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินเกิดขึ้น หรือมีโอกาสมีปัญหาในเรื่องของคดีความต่างๆด้วยเช่นกันทำอะไรในช่วงนี้ต้องมีความรอบคอบให้ดีนะคะมีโอกาสมีศัตรู หรือมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับหนี้สินหรือคดีความเกิดขึ้น การงานดวงบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาทางการงาน งานหนักงานเหนื่อยมีเรื่องเดือดร้อน ภายในหน่วยงานที่คุณดำเนินอยู่หรือภายในหน่วยงานที่คุณทำงานอยู่นั่นเองนะคะ มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงานย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายออฟฟิศย้ายภาระความรับผิดชอบที่เป็นอยู่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าอยากย้าย ก็จะมีเหตุให้ย้ายหรือถ้าไม่อยากย้ายก็ต้องมีเหตุให้ย้ายแน่นอนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้าคุณไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการเช้งอะไรในเรื่องของงานจะแปลว่างานคุณจะหนักจะเหนื่อยมากขึ้นหรือตัวงานเนี่ยแหละ คุณจะเดือดร้อน จากงานที่กระทำอยู่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะหรืองานที่ทำอยู่ผิดพลาด สูงมากนะคะสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับระบบน้ำในหูไม่เท่ากันฝีหนองน้ำเหลือง แล้วก็ ระบบมดลูกระบบสืบพันธุ์ แล้วก็เกี่ยวกับการวิงเวียนศีรษะอุบัติเหตุของแหลมทิ่มตามการผ่าตัดผ่าเจาะกล้ามเนื้ออักเสบ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางไปไหนมาไหนไกลนะคะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ เกิดขึ้นได้หรือมีการเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีพิจิกถ้าเป็นในเรื่องของเงินก็จะมีความเหนื่อยใจทางการเงิน มีเรื่องให้เหนื่อยใจเกี่ยวกับการเงินการทองขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นช่วงที่พยายามในเรื่องของการหาเงินหาทองเข้ามาด้วยเช่นกันนะแต่ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีทรัพย์บางอย่างเข้ามานะคะมีทรัพย์ก้อนโตมีทรัพย์ก้อนใหญ่หรือมีเงินจำนวนมากผ่านเข้ามือมาให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างนี้ก็ได้หรือจะแปลว่าตัวคุณนั้น ไปดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินแล้วมันได้เงินเข้ามาตามที่คิดตามที่หวังอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชาวราศีพิจิก ดวงยังบอกอีกว่า คุณถ้าเป็นในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานบางคนไม่ชอบขี้หน้าคุณเพื่อนร่วมงานบางคนก้าวร้าวใส่คุณเขาชอบจ้องจับผิดคุณหรือเขา เขาเรียกว่าพูดจาสอดเสียด ใส่คุณอะไรก็ว่าไปหรือเขาเอาเราไปนินทาในทางไม่ดีในเรื่องของเพื่อนร่วมงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือต้องระมัดระวังนะคะมีโอกาสถูกแทงข้างหลัง มีโอกาสเจอมิตรที่ไม่ดีมิตรไม่จริงใจนะคะ มิตรที่เอาเราไปพูดในทางเสียหายเกิดขึ้นจะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าท่านไหนที่มีลูกมีหลานลูกหลานจะไม่เชื่อฟังลูกหลานจะ ดื้อดื้อรั้น หรือตัวคุณนั้นมีโอกาสมีปัญหามีเรื่องขัดแย้งกับลูกกับหลานเกิดขึ้นได้ลูกหลานนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับคุณลูกหลานนำความทุกข์อกทุกข์ใจมาให้กับคุณเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าท่านใดที่มีลูกน้อง มีผู้ใต้บังคับบัญชาต้องระวังในเรื่องของลูกน้องบริวารช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะมีเรื่องให้เดือดร้อนเกี่ยวกับลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารนำพาความเดือดร้อนบางอย่างมาให้กับคุณ หรือคุณนั้นขัดแย้งกับเขาคุณนั้นมีเหตุให้ มีปากเสียงกับลูกน้องบริวารเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะหรือลูกน้องทรยศลูกน้องหักหลังเป็นอย่างนี้ก็ได้นะสำหรับชาวราศีพิจิก ต่อมาถ้าเป็นในด้านของความรักดวงบอกว่า คนโสดช่วงนี้นะคะคุณมีโอกาสเจอคน คนเป็นม่ายเช่นเจอพ่อม่ายเจอแม่ม่ายเจอคนที่เคยหย่าร้างหรือมีคู่เลิกลามาแล้วเข้ามา พัวพันในชีวิตคุณสำหรับคนโสดนะ แต่ก็อยู่ที่ว่าเราจะยุ่งไม่ยุ่งก็แล้วแต่ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนที่เขามีครอบครัวแล้วเนี่ยมามายุ่งกับคุณหรือมาจีบอะไรเงี้ยในมาจีบคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าคนโสดมีโอกาสได้ลาภผลบางอย่างจากเพศตรงข้ามด้วยเช่นกันนะคะหรือคุณ มีมุมที่ดีเขาเรียกว่าในทิศทางความรักเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามหรือคนที่คบหาดูใจอยู่เนี่ยเขาสนับสนุนในเรื่องของการเงินก็ได้หรือสนับสนุนในเรื่องที่เรื่องในกิจกรรมชีวิตของคุณก็ได้แล้วแต่นะแต่ว่าคุณยังได้รับผลจากเพศตรงข้ามอยู่นะคะแต่ก็มีโอกาสที่เจอคนมีเป็นม่ายพ่อม่ายอะไรเงี้ยแม่ม่ายเข้ามาชอบมาจีบละกันแต่อยู่ที่เราจะยุ่งไม่ยุ่งเนาะต่อมาคนมีคู่คนมีคู่ช่วงนี้คู่ครองคนรัก มีโอกาสเจ็บป่วยนะ คนมีคู่ต้องดูแลสุขภาพของคนรักให้ดีนะคะ คู่ของคุณค่อนข้างคิดมากวิตกกังวลด้วยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่คุณมีโอกาสที่จะมีลาภผลบางอย่างจากคนรักหรือจากคู่ครองด้วยเช่นกันนะคะ คู่ครองคนรักให้การช่วยเหลือดีเขา support ในเรื่องของการเงินการทองให้กับคุณเป็นอย่างนี้ก็ได้ วันนี้ขอบคุณค่ะ